สบายดีทุกคน Lanoy สิมาส่งไก่งวงให้ลูกค้าเนาะ Lanoy สิส่งออก อันนี้เป็นรุ่นกายอนุบาลแล้วอันนี้นะ อันนี้เป็นรุ่นกายอนุบาลแล้วเนาะ Lanoy เสียเอา โอ้ย เอาตัวน้อยมา ตัวนี้ค่ะ ตัวน้อยมันต่ำเลยเนาะ อันนี้แม่น Lanoy ขายคู่หนึ่ง 50,000 กีบเนาะ 50,000 กีบ จะถืกเงินไทยอยู่ประมาณ 150 บาทเนาะ อันนี้เนาะ Lanoy เอาออก 10 โต ตัวน้อยนี่นะ 10 โตเนาะ ตัวน้อยนี่ Lanoy กำลังสิไปส่งลูกค้าแล้ว Lanoy มันมีสองรุ่น อันนี้จะเป็นรุ่นอนุบาล อันนี้จะกายอนุบาลแล้วหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ปี๊บ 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 วันอาทิตย์วันเสาร์ขายไก่ เป็นแม่ค้า แม่ค้าขายไก่ ตัวน้อยจะอยู่คู่ละ 200 บาทนี่ 200 บาท คู่หนึ่ง 70,000 กีบ โอ้ โน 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 เนาะ นี่ Lanoy ก็จะเอาไปขายแล้ววันนี้นะ เดี๋ยวเอาไก่ไปส่งลูกค้ากันเด้อทุกคนเด้อ เบิ่งสมาชิก Lanoy ไหม เดี๋ยว Lanoy เอิ้นมันมาเบิ่งเด้อ เอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่ง ให้ FC เบิ่ง นี่ นี่คือไก่ Lanoy ไก่อารมณ์ดี พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไก่ Lanoy ไก่ต๊อก ดำๆ ค่ะ ไก่ต๊อก แล้วก็เป็ด ไก่งวงแท้อยู่คอกพู้นเนาะ ถ้าทุกคนติดตาม FC Lanoy ตั้งแต่ต้นจนมาฮอดปัจจุบันนี้จะเห็นว่า Lanoy เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด แล้วก็ขาย แล้วก็เลี้ยงแหนแดงเนาะ แล้วเลี้ยงกบคอนโดเนาะทุกคน เดี๋ยว Lanoy เอาไก่ไปส่งลูกค้าก่อนเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย พบกัน EP ໃໝ່ บ๊ายบาย ขอบใจหลายๆ เด้อ เลิฟๆ ทุกคน.